ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีทุกคน วันนี้ก็เช่นเคยทำอาหารให้เด็กๆ เด็กๆก็กิน วันนี้เป็นเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟราย อันนี้เป็นข้าวเปียกข้าวเมื่อวานนี้ต้ม ลืมถ่ายคลิป <laughs> เมื่อวานนี้ต้มก็จะออกมาอุ่น เสียดาย เดี๋ยวไม่กิน เดี๋ยวจะบูด นี่ก็เป็นซาลาเปา เป็นอาหารว่างของผู้ใหญ่ เด็กไม่ชอบกิน แล้วก็ว่าจะทำผัดเผ็ดกบ ว่าจะทำผัดเผ็ดกบนะ แต่เครื่องเคียงมันยังไม่ครบ เราไปซื้อเครื่องเคียง และตอนนี้ต้มไก่ โอ้ เอาอันບ່ວງກ່ອນ ບ່ວງຢູ່ໃສວະ? ບ່ວງຂ້ອຍເອົາໄປປະໃສແລ້ວອະ? ช้อน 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 ของกินมีเยอะแยะ นี่ ต้มไก่ของเรา โอ้ย เฮ็ดต้มซั่วบ่ ไปซื้อเอาใบผักแพวมาใส่ จะมาจีกเฮ็ดเป็นต้มซั่ว เป็นต้มซั่วไก่ น้ำมันไก่ น้ำมันไก่ออก เมื่อคืนนี้ก็ไลฟ์สด ไม่มีใครเข้ามาเลย ไม่เห็นใครมาทักทายเลยเมื่อคืนนี้ ไปดูย้อนหลังเอาเด้อ ต้มไก่ ไก่บ้านเด้อ ไก่ลาด ไก่ลาด ไม่ใช่ไก่พันธุ์ ไม่ใช่ไก่พันธุ์ เป็นไก่บ้าน ไก่ลาด ไม่ชอบกินไก่พันธุ์ ดูง่ายๆ ว่าไก่พันธุ์หรือไก่ลาด ไหนล่ะ ตีนมันอยู่ไหนอะ ดูง่ายๆ เลย ดูจากตีน เท้าจะเป็นสีดำ นี่เท้า เท้าไก่ นี่เท้าไก่ นี่ จะพามาตัดเท่านี้เด้อ เดี๋ยวว่าปิ้วเข้าหม้อไก่ นี่ไก่ลาด ไก่ลาดเท้าจะดำดำ เท้าดำเท้าเหลือง เอาเริ่มนัวแล้ว ต้มไปอีกน้อยหนึ่ง เริ่มนัวแล้ว เริ่มลดนัวออกแล้ว ต้มให้มันเปื่อย พอดีนัวค่ะ พอดีน้ำบกหลายเติบ ขอฝากช่องของเราไว้ด้วย อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ที่เราจะลงในครั้งหน้า จะไปเที่ยวที่ไหนติดตามไว้ ถ้ามีการไปเที่ยวก็จะได้เห็นกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอมีแต่ความสุขสวัสดีทุกๆ วันเด้อทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายกับต้มไก่